สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องพ่อเบิ้ลอีกแล้วนะครับเป็นคลิปเหรียญพระเหรียญอีกแล้วนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร นะครับ พระเจ้าเสือนะครับด้านหลังเป็นพระเจ้าเสือ นะครับ นี่ จะดูให้เห็นโดยที่ไม่ลงกล้องก่อนนะครับนี่นะครับ ความสวยสดงดงามของเหรียญนี้นะครับ มาเรามารับชมกันเลย นี่นะครับจีวร สวยๆนะครับสวยๆนี่ด้านหน้าท่านนะครับ แมวก็ร้องนะครับก็เป็นปกตินะ นี่นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับความสวยงาม นี่ดูด้านหน้าท่านนะครับคมชัดลึกขนาดไหน นะครับส่องให้ดูกันจัดจะ นี่นะครับริ้วจีวรคมๆนะครับนี่ จะให้ดูทุกมิติ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อเสือนะครับ พระเจ้าเสือนะครับ ขออภัยนะครับพูดผิดเมื่อกี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้ นี่จุดไข่ไข่ปลานะครับจุดไข่ปลา ก็จะมีระยะห่างไม่ไม่บางจุดก็ไม่เท่ากันนะครับ โดยรอบนะครับให้เพื่อนๆได้รับชม นี่นะครับ ดู หน้าหลวงพ่อเสือชัดๆนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับความสวยงาม ตรงหูเหรียญนะครับตรงหูเหรียญ นี่เป็นตัวหนอนนะครับก็เรียกเป็นตัวหนอน อยากให้ดูทุกมิตินะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับพื้นเหรียญตึง ไม่บงไม่บวมนะครับ นี่ ดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับซ้ายขวาหน้าหลัง นี่ตรงขอบตัด นะครับ นี่ สวยมากนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยมากคงสภาพสมบูรณ์ไว้นะครับ ไม่ทราบนะครับว่า เอ่อออกพศไหนเนาะ ถ้าพี่ๆมีข้อมูลนะครับช่วยพิมพ์มาให้หน่อยเนาะ นะครับพี่ๆทุกท่านครับ นี่ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ